สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันกับโปรแกรมSaiวันนี้จะมาสอนร่างโครงร่างนะคะ Lucky Channel อย่าลืมกดติดตามและกด sub แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ ก็ โครงร่างก็นะคะ ไม่ต้องอะไรมากหรอก อย่างแรกให้เราวาดกลมๆอย่างเงี้ย ถ้าจะใช้นี้ แล้วก็ครอบอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ กดอันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ transform หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราลากลงมาอย่าเพิ่งมาแบบตัดหน้าอะไรแบบนี้ ลากลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ ค่อยๆมือเราไม่ค่อยมืออยู่นิ่งเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอ ครอบอีกรอบเขาดูแล้วมันดูใหญ่ๆเนาะ โอเค อันนี้คอนะคะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ตัดคอได้นะ ก็อย่าง นี้นะคะ เดี๋ยวมือน่าไม่น่าจะเห็นนะ ก็ อย่างนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ให้มีหน้าอกก็ไม่ต้องวาดหน้าอกนะ อันนี้เรา นิดนึง แล้วก็อย่างนี้ลงมาเลยค่ะ เนื้อคอหน่อยนะมันเป็นสะโพกนะ ตรงนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่เราขอไม่ใส่มันดูยังไงไม่รู้ ก็จะผ่าเมก็ผ่าได้ค่ะ อย่างเช่นแบบ อันนี้สอนแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวนาทีมันไม่ไหว ก็อันนี้อาจมืออาจจะมองไม่เห็นนะ มือบางคนจะอยู่ประมาณนี้ ดูเดี๋ยวดูความของเรากัน เกือบถึงเข่านะ อันนี้ถึงเข่าแน่เลย เป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้ก่อนก็ได้ อันนี้เป็นข้อศอกอะไร กะให้มันดูดีๆหน่อยนะ โอเค ก็แบบหนึ่งนะคะ ถามว่าไอ้พวกที่เขาแบบลดจางๆอย่างเงี้ยทำยังไงก็ ตรงนี้นะ ลดจางๆไป มาค่ะ มาดูแบบต่อไปอันนี้ขอใช้เป็นสีชมพูเนาะ มาทำให้ดูแค่2แบบนะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ คลิปวินาทีมันจะไปไกลแน่นอน ก็ร่างโครงหน้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ เรื่องมือจะไม่เหมือนกัน อันนี้ตัวละครหญิงนะ เดี๋ยวชายเรามีคลิปสอนอยู่นะ ตัวละครชาย ถามว่ายางลบปรับให้มันใหญ่ขึ้นยังไงแบบไม่ต้องกดตรงนี้นะคะ ก็ กด ใหญ่ขึ้นก็กดลอลิงนะ ใบไม้ก็เป็นการลดนะคะ ก็ นะ อย่างเงี้ยเพิ่มลดเพิ่มลดไป แบบสั้นๆว่าฝาใจเธอประมาณนี้ ก็ผ่ามาอีกรอบหนึ่ง เราเป็นคนชอบผ่านะ ใครไม่ชอบตอนนี้ก็เป็นส่วนของนมนะคะ ก็มือ ทำให้เป็นสัญลักษณ์เอาไว้อย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเวลาพอจะสอนเรื่องการลงสีนะ เดี๋ยวสอนเลยดีกว่า มา ก็เรื่องการลงสีอย่างเช่น แล้วว่าเป็นมิกกี้เมาส์หนึ่งตัวอาจจะไม่เหมือนนะ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ แล้วว่าเป็นมิกกี้เมาส์หนึ่งตัวใช่ไหม รีบรีบรีบ ก็อะไรประมาณ แบบอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเรารีบมากเลยตอนเนี้ย แต่ถ้าจะให้สวยก็ทำได้ ก็เอาแค่หน้าแล้วกันเนาะก็ ระบายสีนะคะให้เลือกเลยอย่างเช่นเราวาดรูปเสร็จแล้วอะ มาแล้วก็ นี่นะ โอ้ยเน็ตช้าเน็ตช้า ความช้าความช้าโอเคนะคะแล้วก็เลือก layer อีก layer หนึ่งเอามาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อย่างเช่นเราจะระบายจมูกใช่ไหมกดอันเนี้ย แล้วก็กดมาแล้วก็มาระบายจมูก จมูกสีอะไรสีแดงก็เนี่ย เป็นการระบายสีได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้สีอะไรวะ ปากนี่ก็สีแดงใช่ไหม ก็ ใส่ไปอีกสีแดงอ่ะ เราเป็นคนที่ชอบแยก layer ไว้แบบโคตรเยอะเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ครอบให้หมดกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันก่อนโอเคค่ะตอนนี้ก็ครอบไปหมดแล้วนะ ครอบหมดแล้วเราก็กดที่อันนี้น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเพิ่มลักษณะมันก่อนโอเค โอ้ มีอย่างนี้ด้วย นี่ ก็อันนี้นะคะก็มาตัดเส้นอย่างนี้นะ เทคนิคของหนูนะทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ตัดตัดตัด แล้วก็หนูจะตัดตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ใหญ่ๆสักนิดนึงนะ แล้วก็เอาเรื่องมาที่เบอร์นะ นี่ ดูดี <laughs> ดูดีมันแกเสียโฟร์ โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะก็น่าจะโอเคอะ ส่วน จะเอาพื้นหลังก่อนไหมเดี๋ยวมาคุมก่อนแป๊บเดียวก็นะคะก็คลิกตรงนี้ไปซะก่อนแล้วก็เอาเป็นสีอะไรอย่างเช่นสี สีนี้นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สีนี้ดีกว่าสีแดง แล้วก็สีนี้ แล้วสีนี้นะคะ แล้วเราขอซ้ำไปอีกคือสีนี้ แล้วเราซ้ำไปอีกนะเป็นสีนี้ ถามว่าจะเอายังไงให้มันคู่กันล่ะ ตรงนี้ทำยังไงเอ่ย ก็นะคะใช้อย่างนี้เลย เดี๋ยว นี่ ดูดีขึ้นปะล่ะ ก็นะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็นะคะ แล้วก็เลือกครอบ แล้วก็สร้าง layer หนึ่งมา แล้วก็คราวนี้แหละค่ะจะระบายตรงไหนก็ระบายได้ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ว่าจะทับอันไหน เพราะ layer มันคนละ layer กันมันจะไม่ทับนะคะ ต้องใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ต้องเลื่อนเวลาระบายสีเนี่ยเอาอันเนี้ย layer ที่เราทำอยู่เลื่อนมาอยู่ตรงกลาง เอ้ยเลื่อนมาอยู่ล่างสุดนะ ก็สีดำใช่ไหม เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามานั่งเก็บกันดีกว่า ตรงนี้ปึ๊บ เปลี่ยน layer นะคะ มันต้องเปลี่ยนนะ เนี่ย layer นี้ ต้องดูแต่ละ layer ด้วยนะ layer ไหนที่มันไม่ใช่นะคะ ก็ไม่สนใจมัน แต่ถ้า layer นั้นมาปนกับ layer นี้มันคนละสี